ใครพ่อแก เย้
แกคิดดีแล้วใช่ไหมแชมป์ที่จะมาสู้กับลุง
เฮ้อ แกอย่าพูดมากเลยแก
ถ้าเกิดแกอยากจะสู้กับฉัน ฉันขอไม่ใช้อาวุธใดๆทั้งสิ้น
แม่นี่แกกล้ามากเลยนะไอ้โล้นปีกล้าขาแข็งจริงๆคิดว่าแกเป็นใครวะ
ฉันจะเป็นลุงของแกนั่นแหละลุงโง่ๆไอ้โล้นคนนี้แหละที่เป็นลุงของแก
จริงเหรอแกไม่น่าเป็นลุงของฉันเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นแกก็ไม่ต้องนับฉันเป็นลุงก็ได้
ฉันไม่นับตั้งแต่เกิดอยู่แล้ว
งั้นก็เชิญเลยแกอยากทำอะไร ทำเลยแชมป์
แกพูดเองนะไอ้โล้น
เชิญฉันจะยืนนิ่งๆให้แกฟันเอาที่สบายใจเลย
ย่า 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 แกตายซะเถอะ ย่า
แกไม่ใช่ หลานฉัน
<laughs>